งวดนี้
หว่านลงนี้
โอ้
เราบอก
บอกพิกัดเลย
แมน
อืม
หว่านลงนี้
โอ้
เอาปลาบ้านบ่อนก็สิหว่านน้อยหว่านเลยหว่านลงนี้
เออ
เราบอก
โอ้
พ่อจ้อยถึงว่า มันสิถือของแม่เชียงใหม่เชียงรายบ่ 51 ซั่น
โอ้
โง่ก็เป็นบ้าก็มาพันกันกับแหอยู่บัดนี้
เออ
สองกึดสองกึกอยู่
เออ เออ คือกักคือกักอยู่ดิ
กึกกักกึกกักห้าวกันมาไล่ซ้ำทายงูว้ายสนอกเฮี้ยงกันช่วงลวงอยู่
เออ
โอ้
ติดแห
ว่า
บาดนี้ก็เบิ่งให้ดีได้อเจ้าว่าซั่น
เออ
ไปคอยสิไปแล้วบัดนี้ เบิ่งให้ดีว่าซั่น นี่ล่ะถึงพ่อจ้อยถึงวันเลขมันถืกอยู่ในนี่ แต่ว่าเฮาสิ
อืม
เอาโตมันถืกๆ แม่นๆ ลงให้พี่น้องเฮาได้บ่
อืม
ก็ 27 กับ 51 ครับ
เออ
พิจารณาเบิ่งครับ ผู้ใดมักตัวใดก็ซื้อตัวนั้น
เออ
ก็เป็นบุญบารมีของในสิเกิดขึ้นในปีนี้ครับ เป็นงวดแรก
เออ
เป็นงวดแรกครับ ก็จังเถอะเบิ่งว่าพ่อจ้อยนี่สิให้คน หาวคนหัวคนมีเงินใช้
เออ
คนรวยทั้ง
หรือว่าคนรวยทางนี้บ่เท่านั้น ผู้ใดใจใหญ่ผู้นั้นรวยครับ
โอ้
คือกันกับพ่อใหญ่จ้อยครับ
อืม
พ่อใหญ่จ้อยคันว่าซื้อ ซื้อรถครับ ซื้อหนักพร้อมครับ ซื้อหลายพร้อมครับ บ่เฮากับเขาครับ อาจารย์ดิกๆ ครับ
เออ
การลงทุนเนาะพอเนาะ
แม่นครับการลงทุน
เสี่ยงโชค
รวยก็รวยรถแล้วเนาะ
รวยก็รวย
เออ
เอาคันผู้ใดเสียพ่อจ้อยเด้อ ซุ่มแม่ฮ้างนางไม้ครับ
เออ
มาอีกแล้วพี่น้อง อย่าลืมนะพี่น้อง
ผู้ใดเสียพ่อใหญ่จ้อย
เออ
ไปนำพ่อใหญ่จ้อยครับ
เออ
เออ
พ่อใหญ่จ้อยให้แค่สองคู่เท่านั้น ในงวดนี้
เออ
ก็คือ 51
เออ
กับ 27
ซุ่มแม่ฮ้างนางไม้เนี่ย
แม่นครับ
มานำพ่อจ้อยเลย
มาเลยครับ ผู้ใด
สิให้แข็งๆ แม่นบ่
มีเงินมีครับ ครับ มีเงินมีครับ
สิให้ตัวใดก็แข็ง
ก็คือ 51 กับ 27 ครับ
ๆ โอ้
ก็คือทีมเพิ่นบ่ได้แม่เชียงใหม่เชียงรายเพิ่น
โอ้
เห็นบ่งวดก่อนงวดวันหนึ่งครับ ปลาห้าตัวบ่มีปลาพอตัวครับ
เออ
เราว่าบ่มี อาจมันสิบ่มีปลาก็ได้
เอาปลาห้าตัว
เราตี 250 โอ้ ตีแล้วตี 209 ครับ
โอ้
งวดก่อนครับ
อืม
คนสองคน ซึ่งสองคนกับพ่อจ้อย
อืม
เรามาผู้เดียวเด้
เออ
เราก็เลยตี
อืม
คันแม่นผู้นั้นนี่ก็เอาหัวขึ้นหัวลงก็ถืกเทิงบนเทิงล่าง
โอ้ย คักแล้ว
เพราะว่าพ่อจ้อยบอกว่า 17 จะไปซื้อ 1 17 เขาเอามาคืนแล้ว มันบ่ออกดอก
เออ
มันสิออก 17 มันสิออก 18 กับ 16 พ่อจ้อยบอก
โอ้
บอกเอฟซี
เออ
ผู้ถืกหลายก็หลายครับ ผู้ถืกหลายถืกหลายอีหลีครับ พ่อจ้อยก็คือยังบ่อยากเปิดเผยกับเจ้า
เออ แม่น
ก็คือมาหาพ่อจ้อยตลอดจังซี่ล่ะ ผู้เพิ่นถืกหลาย
อืม
เอาไปลงทุนก็คือ 227 นี่เป็นพ่อจ้อยนี่ มักอยู่ในหัวใจของพ่อจ้อย แล้วก็ 751 นี่เป็นของแม่เชียงใหม่เชียงราย
เออ
ผู้ใดสิไปนำเพิ่นก็ไปครับ
เออ
มีสองชุดหนึ่งดอกพ่อ
สองชุดครับ
ห้าวมันเบิดโลด ห้าวขึ้นมาทั้งน้ำแหโลด
เออ
แม่นครับ
เออ
มันสิเป็นบ้า มันสิออก 52 อีกบ่
เออ
มันก็ติดกับแหคักแท้
โอ้ งูสองตัว
งูสองตัวมันก็พันกับแหคักแท้
โอ้ มันสิมานำกันบ่ 2552 นี่ว่าติ
เออ เป็นตาเงิด แต่ยังว่าเป็นตาเงิด เบิ่งให้ดีเด้อพ่อใหญ่จ้อย เราบอกพร้อมนี้
เบิ่งให้ดีติ
เบิ่งให้ดีนะเจ้า ข่อยไปแล้วบาดนี้ โอ้ กูคือสูนแฮง กูคือสูนแฮงแท้ มึงบอกวันถืกงูแล้ว กับถืกเครือไม้แล้วหนีนี่ซั่นดอก
เออ
ไปดึงแขนเมียก็ย่างอ่อนหลอดอ่อนหลอดไปอ่อนหลอด เบิ่งให้ดีแล้วบอก หว่านลงนี้ เราว่า
เออ
หว่านลงเนี่ย เราบอก
หม่องนี้แหละติพ่อ มันลงล่างบ่พ่อ สี่ลงจังซั่น
จักแล้วมันก็สิ
เอาคือใส่สามตัวพุ่น
เออ ล่างแล้ว
ก็ตัดเอาเลยติ
ตัดเอาตัวเนาะ
คือเราบอกงวดก่อนเนาะ งวดก่อนๆ เราบอกเนาะ นี่ฮู้จักบ่นี่เจ้า
สี่ลงปิ้วนะพ่อเนาะ
นี่ แล้วก็สี่ลงใส่ขาอีก
เออ บ่ได้แท้มันสี่ลงดิน
สี่ลงดิน
เออ
อันนี้ก็สี่ลงน้ำบัดนี้
สี่ลงน้ำ สิหว่านลงเนี่ยมัน หว่านลงนี่ว่าซั่น เราบอก ไว้ มาคิดเบิ่งแล้วมันสิเข้าของแม่เชียงใหม่เชียงรายบ่ เพราะว่า บอกหว่านแหลงน้ำแหม
เออ
สี่มืออีกหนึ่งอีกอย่าง
โอ้
สี่
เออ
นี่จังซั่นบ่พ่อ
หว่านลงนี่
หว่านลงนี่
เออ แหหว่านลงนี่
แหหว่านลงนี่
โอ้ มันสิบ่หาหนึ่งสิไปไสวะติ
เออ
โอ้
มันเสียกติดงูขึ้นมา
เอาต้องมีเจ็ด ต้องมีเจ็ดนี่นะ 227 นี่เลย
เอา
งูสองตัว
บ่ 227
มันกินบ่ได้แล้ว 227
เออ 227 กับ 527 นี่ละ
ก็คนสองคน งูสองตัว
เออ
พ่อจ้อยเป็นผู้หว่านแห เป็นผู้ห้าวขึ้นมาเห็น
แต่ว่าเพิ่นหนีได้ทีหลัง เพิ่นหนีได้สองคนน่ะ
ธรรมดากัน ไปกันเด้อว่าซั่น
เออ นั่น
ไปเด้อ เบิ่ง เจ้าเบิ่งดีๆ โลด พ่อใหญ่จ้อย เจ้าเบิ่งดีๆ บาดสิเพิ่นสิหนีครับ เจ้าเบิ่งดีๆ แล้วก็บาดมาก็บอกเขาหว่านลงนี่ละ
เออ
เอาปลาบ่ทันบ่อนก็สิหว่านบ่หว่าน หว่านลงนี่ หว่านลงนี่ หว่านลงหน้า วังเฮาไปนั่งอยู่นั่นล่ะ หว่านลงนี่ หว่านลงนี่
เออ
บอกแล้วบอกอีก เอามันบ่ทันไปบ่อนน่ะ บ่ทันบ่อนก็หว่านลงเลย หว่านลงมิดอิงติง
เออ
บ่มีฟืนบ่มีไฟอิหยัง
เออ โอ้ย บ่มีจด
ไปลงไปห้าว ลงไปห้าวว่าซั่นแล้วบอก
เออ
เออ ไล่ลงไปอย่างเดียว
พ่อใหญ่จ้อยก็ห้าวมา แม่มันนี่หนามคือหลายสิเนาะบาดนี้
เออ
ห้าวขึ้นมา ห้าวขึ้นมา งูสองตัวเฮี้ยงกันซองลองอยู่
เออ
แหประมาณคาว่าคาแขนนี่
แหกันน้อย
แหใหญ่นี่แหละ แต่ว่าห้าวขึ้นมาจากน้ำ มันสิเห็นงูติดก่อน
โอ้ ห้าวขึ้นมาเห็นเลย
เห็นงูเลย เห็นงูเฮี้ยงกันซองลองเลย
โอ้
งูก็บ่ตัวน้อยๆ ที่ทอโปรตีน
โอ้
เฮี้ยงกันซองลองอยู่ บิดข้อบิดเข้ากับตาแหอยู่อิงติ่ง
อยู่แล้วบาด
อยู่อิงติ่งเลยบาดนี้
เอาโลดพี่น้องเอ้ย
เออ
เอาเลย คันผู้ใดสิเอาก็เอา
เออ
ผู้ใดเชื่อพ่อใหญ่จ่อยก็ต้องค่อยไปนำ คันผู้ใดบ่เชื่อก็บ่ต้องไป ก็บ่เป็นหยัง เบิ่งซื่อๆ
เออ
เบิ่งพอเป็นอันนั้นซื่อๆ ก็ได้
เอาเป็นแนว
เออ ความบันเทิงอีกแล้วบ่พ่อ
ความฝันก็คือความฝัน อันนี้คันพ่อใหญ่จ่อยฮู้จักพ่อใหญ่จ่อยก็สิขายนาซื้อคือว่า เอาแม่มันรวยโลด
เออ
เออ มันสิเป็นจังได ก็จังว่างวดแรกของในปีนี้ของพ่อจ่อยนี่ คันเลขพ่อจ่อยเข้าในงวดนี้ งวดหน้านำมันเลยพี่น้อง
เออ
เออ พ่อจ่อยบอกโลดว่างวดหน้านี่ฟาดเลย
โอ้
คันเข้างวดนี้งวดหน้าฟาดเลย
ฟ้าวมุดเต็มไปเลยบ่พ่อ
ฟ้าวเอาเลย เลขพ่อใหญ่จ่อยสิเข้าเรียงกันประมาณสี่งวดห้างวดครับ
โอ้
คันเข้างวดนี้ครับ
ครับผม
จังจะเบิ่งว่ามันสิแม่นหรือบ่แม่น มันสิเก่งหรือบ่เก่ง เก่งบ่เก่งก็อยู่กับยายแขวดำกับผัวครับ
อ่ะ บาดนี้ ยกบาดนี้ นี่ละ
ไปนำพ่อใหญ่จ่อยครับ
ไปแล้ว
27 กับ 51 พ่อใหญ่จ่อยให้ครับ 27 กับ 51
โอ้ เข่งๆ พี่น้อง โอ้ เข่ง
ๆ แม่เชียงใหม่เชียงรายเพิ่นตี 751 แต่ว่าพ่อใหญ่จ่อยตี 227 เอาเรียกเอา เรียกเอา
เออ
เรียกเอา ว่าไผสิมีบุญวาสนาหลาย สิเรียกถืกตัวใด
เออ
แต่ว่าคันเอฟซีของพ่อจ่อยอีหลีนี่
เอาเบิด
ม่วนเบิดครับ
เออ
ม่วนเบิด
ม่วนเบิดครับ
ม่วนหางสินไปเลย
เออ ม่วนคือคันออกมาตัวนี้คือโปเลยครับ
เออ
โปเลย จังซี่ล่ะ ระวังเด้อ ระวัง ว่าพ่อจ่อยนี่ พ่อจ่อยบอกแล้ว กอดคำว่ากอดข้อเสากอดแบบใด
เออ
อย่าสิลืมเอฟซีตัวยงตัวจริงของพ่อจ่อยครับ
โอ้
ให้ร่ำๆ รวยๆ ครับ ให้ร่ำๆ รวยๆ ให้เฮงๆ ครับ
เอฟซีตัวยงตัวจริงก็ได้
แม่นครับ เด้อ คันกอดบ่เป็นพ่อจ่อยสิบอกครับ
มาให้พ่อจ่อยกอดให้
ของพ่อจ่อยครับ
เออ
กอดข้อเสานี่ของพ่อจ่อยนี่ก็คือ 28 26 ครับ
เออ
โอ้
กอดข้อเสาของพ่อจ่อยครับ
กอดข้อเสา 28 26 ติพ่อ
แม่น ของแม่เชียงใหม่เชียงรายนี่ก็คือ
โอ้
16 ตัวเก่า
โอ้
51 แล้วก็ 41 ครับ
เออ เออ
ต้องเป็นแบบนั้นครับเพียขึ้นเพียลง
เออ
หนึ่งมันสิบ่ได้ครับ
เออ
กะจั่งถ้าเบิ่งว่าเจ้ามือสิเอาเลขมาคืนพ่อจ่อย
<laughs> สิคืนตัวไหนวะติ เออ เออ
คืนก็สิคืนสองคู่นี่ตัว
คืนแล้วค่อยจังค่อยรัดไปบ่พ่อ คืนตัวใด
คืนรถ คืนรถกันบ่อยากเก็บคิง
สิเป็นนำมาทีหลังวะติ
เออ สิเป็นนำมาทีหลังคืองวดบ่หั่นล่ะ เพราะว่าพ่อจ่อยก็บ่อยากให้คืนดอกหนึ่ง
ครับ
ถ้ามันซื้อบ่ได้มันก็ยากจังซี่ล่ะ
เออ เสียสิไปหาซื้อคือเก่า
ว่า เลขนี่ 27 กับ 51 ตัวใดสิเป็นตาออก
เออ
พ่อจ่อยว่าเป็นตาออกคือของแม่เชียงใหม่เชียงราย
โอ้
เพราะว่าหนึ่ง เราซี้ลงล่าง
เออ
ซี้ลงในน้ำ
เออ
ครับ
น้ำก็เป็นหนึ่ง
เออ
แหก็เป็นห้า คันบ่มีหยังติดขึ้นมา
เออ
บาดนี้มันเพิ่นมีงูติดขึ้นมา ติดขึ้นมาสองตัว
เออ
เฮ้อ สิเป็น 52 บ่ นี่จังใด
เออ เป็นไปได้เนาะ
พ่อจ่อยก็บ่หนีจาก 227 คือเก่าครับ
อ้าว ครับ
คนสองคน งูสองตัวครับ จักสิตีแบบใด คันบ่ตี 227 พ่อจ่อยนี่เป็นเจ็ดตลอดครับ
เออ แม่น แม่น
เป็นเจ็ดตลอดครับ ก็จั่งถ้าเบิ่งว่ามันสิแม่นหรือบ่แม่น
เออ
อย่าพากันนั่งเว้าพื้นกันครับ นั่งตีเลขพ่อจ่อยนี่สิร่ำสิรวยครับ อย่าไปหาเว้าพื้นผู้นั้นผู้นี้ครับ
เออ
เอาความฝันพ่อใหญ่จ่อยนี่ไปตี
เออ หม่องมันสิรวย
ไปเฮ็ดออกมาหม่องมันสิรวยครับ ดีก็ไปนั่งเบิดอะไรแต่อยากครับ
เออ <laughs>
เอาเด้อ ไอ้
ครับผม
พ่อจ่อยก็สิให้โอวาทแม่ฮ้างนางใหม่
เออ เอา สำหรับแม่ฮ้างนางใหม่
แม่ฮ้างนางใหม่
แม่ฮ้างน้อยบ่
แม่ฮ้างน้อย แม่ฮ้างใหญ่ ซุ่มจนพุ้นละ จนฮอด 90 ฮอด 100 พุ้นละ ผู้ใดพ่อฮ้างเด้อ สิเอาแม่ฮ้าง สิเอา
ชุดผูกแขนพ่อจ่อย
ชุดนี้เป็นชุดผูกแขนอีหลีครับ
อีหลีตัวเพิ่นเว้าเองเนาะ
อีหลีเด้อ บ่แม่นเว้าเล่นครับ บ่แม่นเว้าเล่น
เอาชุดผูกแขนครับผม
ครับ ชุดนี้เป็นชุดผูกแขนครับ บ่แม่นว่าพ่อจ่อยเว้าเล่นนี่ครับ อีหลี อีหลี
ครับผม
สิมีคู่แล้วเพิ่นว่ากับชุดผูกแขน
27 กับ 51 คันเลขพ่อใหญ่จ่อยออกบน 27 เลขแม่เชียงใหม่เชียงรายออกล่างล้านเปอร์เซ็นต์
โอ้ ล้านเปอร์เซ็นต์ 51 กับ 27 ครับผม
จะค่อยมาผูกแขนพ่อจ่อยนำกันพี่น้อง มาหาได้อีกคือเก่าบ่ล่ะ มีคู่เหรอ
คือเก่าล่ะ
เตี้ย จักแล้ว ย่านหูย่านวัดพ่อใหญ่ไว้จะมาเด้อ จะมาอีกละ
เออ
เนี่ย
เออ
พ่อใหญ่จ่อยเว้าเข้าใจกันละ
เออ โอ้ เข้าใจกันที่เรียบร้อยแล้ว ชุดนี้ชุดสละโสดนะครับ เอฟซี
เฮาก็หาเงินคนเนาะ
เออ ครับผม
บ่มีความ